ตัวเลขกำไรที่ออกมาวันนี้ทำเอาผมตกใจมากเลยครับ สองพันสามสิบเอ็ด ล้านบาท นี่มันคือสถิติใหม่ไม่กลับไปขาดทุนอีกแล้วใช่ไหมครับ ถึงแม้รายได้รวมลดลงเกือบ สามเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับปีก่อนก็ตาม ตั้งแต่ควบรวมกิจการกำไรก็ยืนได้สบายๆ และถ้าไม่รวมการด้อยค่าสินทรัพย์จากการปรับปรุงเครือข่ายให้ทันสมัย และผลกำไรทางภาษี ถ้าไม่คิดรายการพวกนี้บวกภาษีที่ได้รับอีก สามร้อยหกสิบ กว่าล้าน กำไรจะพุ่งไป สี่พัน กว่าล้าน มันถึงเวลาของ TRUE แล้วใช่ไหมครับเนี่ย ดีใจกับผู้ถือหุ้นด้วยครับ บริษัทต้องปรับเป้าหมายการดำเนินงานใหม่ จากภาวะเศรษฐกิจไม่แน่นอน รายได้จากการให้บริการมองว่าทรงตัวหรือเพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เงินลงทุนยังคงที่ สองถึงสาม หมื่นล้านบาท บริษัทบอกว่าจะจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลไม่น้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของกำไรสุทธิ แต่ก็ต้องรอการอนุมัติจากคณะกรรมการบริษัทก่อนนะครับ สุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่าการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจเสมอ ช่องหุ้นปันผลจะพยายามนำเสนอข้อมูลที่ครบถ้วนและประโยชน์ให้มากที่สุด อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับ ในที่สุด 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 ก็ ก็ถึงวันนี้ที่รอคอยใช่ไหมครับทุกท่าน